พี่ป๊อกนั้นจบแล้วนะครับอีกคันหนึ่ง
พี่มีสองรันมีสองรันพี่
สองรันไม่ได้แล้วครับรันแรกโดนไปหมดแล้วนะครับ โดนตัดไปแล้วรันแรกนะครับ ทุกคันวิ่งรันแรกไปแล้ว
ที่เขาขอไว้อะพี่ปาล์มที่วิ่งสองที่เราติดเลยอะ ที่ช่างเฮงขอไว้ตอนแรกพี่ลองคิดดูก่อนแล้วแต่พี่
คันเมื่อกี้ ไม่ใช่คันแรง
เอาละครับท่านผู้ชมครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับในเที่ยวนี้ครับ
เอาละครับ จับตาดูดีๆครับ อีกหนึ่งคันครับ โอ้โห
ถ้าสมบูรณ์ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอแล้วภูวนัทถอยมาเลย
ครับ เอาละฮะถ้าในทางไปแบบปกติเรียบร้อยตามเกียร์ บอกเลยว่าได้ลุ้นครับ วัยรุ่นไฟเหลืองครับช่างเฮงสุพรรณบุรี กิโลเมตรที่8ครับลุงกำนัน ท่อสูตร H2 วงล้อ S ตรอง ขับขี่โดยอาร์มระยองครับภูวนัทชับอุไร นี่คือเครื่องยนต์ pattern จากบอดี้เวฟ125มาดูครับคันนี้ครับอาร์มระยองเฮงสุพรรณบุรี เรียบร้อยครับแบบนี้ครับมาแน่ครับเฮงสุพรรณบุรีครับ8วิหรือไม่รอเสียงตบมือได้เลยลองเสียงตบมือได้เลย8วิแน่นอน8หรือไม่ 8.906 ครับตบมือ นี่คือรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยครับขอบคุณลุงกำนันด้วยฮะ
มาแล้วจ้า
โอ้โหครับ
โอ้โหนี่ขนาดคันไม่สมบูรณ์นะ
โอ้โห 8.906 แบบ official ครับ
ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้ว
โอเคฮะ
ย้ายไฟเลยย้ายไฟเลย
ย้ายไฟเลยครับเพราะว่าช่างเฮงบอกว่าไม่วิ่งรันที่2 แล้ว
โอ้โห run เดียวรู้เรื่องครับรถที่เร็วที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ถูกทำลายสถิติโดยช่างเฮงสุพรรณบุรีกับรถคันเมื่อสักครู่นี้ ด้วยเวลา 8.906 วินาทีกับระยะทาง 402 เมตร คนขี่คนเดิมครับภูรัชบุรีอาร์มระยอง โอ้โหนี่ก็คือผู้ชาย